สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับครูตินะครับกับเทคนิคคิดเลขเร็วที่น้องๆทุกคนจะต้องร้องว้าว โดยวันนี้นะครับครูติก็จะมาสอนเทคนิคการคูณเลข2หลักที่ขึ้นต้นด้วย1นะครับพร้อมแล้วไปเจอกันได้เลยครับ ซึ่งน้องๆหลายคนก็อาจจะสงสัยว่าเลขที่ขึ้นต้นด้วย1มีอะไรบ้างก็จำพวก11 12 13 14 15 16 17 18 19แต่ถ้าเกิดเราไปเจอโจทย์การคูณ12คูณ13บางคนก็อาจจะบ่นโอ้ยยากจังเลยอะ เพราะฉะนั้นวันนี้ครูติก็จะมีเทคนิคดีๆนะครับมาให้กับน้องๆนะครับถ้าน้องๆไปเจอโจทย์12คูณ13นะครับอันดับแรกนะครับให้น้องนำหลักหน่วยก็คือ2กับ3มาคูณกันแล้วตอบเป็นเลขหลักหน่วยก่อนเลยครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้น้องๆนำเลขตัวตั้งทั้งหมดนะครับก็คือ12ไปบวกกับเลขโดดหลักหน่วยของตัวคูณก็คือเลข3เมื่อ12บวก3กลายเป็น15นำไปต่อเป็นเลขที่เหลือก็คือ165นั่นเอง แง่โจทย์ยากจริงเลยข้อนี้แต่โจทย์ข้อนี้มันก็เป็นโจทย์นะครับที่ขึ้นต้นด้วย1เหมือนกันนี่นาเพราะฉะนั้นนะครับเราก็เอาหลักหน่วยไปคูณกันได้เลยโดยการที่นำ5และ7ไปคูณกันกลายเป็น35แต่ถ้าเกิดผลลัพธ์เกิน1หลักให้น้องใส่5แล้วทด3เอาไว้ก่อน หลังจากนั้นเราก็นำตัวตั้งทั้งหมดคือ15ไปบวกกับเลขโดดหลักหน่วยคือ7เมื่อบวกกันแล้วผลลัพธ์กลายเป็น22นำผลลัพธ์นั้นไปบวกกับตัวทดคือ3กลายเป็น25ต่อเป็นเลขหลักที่เหลือกลายเป็น255นั่นเอง ดังนั้นเราจึงสรุปได้ว่าการคูณเลข2หลักที่ขึ้นต้นด้วย1นั้นไม่ว่าจะเป็น12คูณ13หรือ15คูณ17เพียงเรานำหลักหน่วยคูณกันต่อเป็นเลขหลักหน่วยถ้าผลลัพธ์เกิน10ให้ทดไปเป็นเลขหลัก10 2นำตัวตั้งทั้งหมดบวกกับเลขโดดหลักหน่วยตัวคูณบวกด้วยตัวทดถ้ามีแล้วตอบเป็นเลขที่เหลือว้าวง่ายมากๆเลยครับเย่เย่เย่ทำได้แล้วง่ายมากๆเลยใช่ไหมครับเด็กๆ เมื่อน้องๆเข้าใจแล้วเราลองไปฝึกทำกันเลยนะครับวันนี้ครูติมีโจทย์มาให้2ข้อใครตอบเท่าไหร่อย่าลืมคอมเมนต์ไว้นะครับสำหรับใครที่ดูแล้วนะครับเข้าใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้คุณครูด้วยนะครับสวัสดีครับ